สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็ทานปลาอีกแล้วค่ะนะคะปลากระพงทาแป้งทอดของพอลล่านะคะนี่ทาแป้งเรียบร้อยเลยนะเพื่อนปลากระพง ปลากระพงทาแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนเดี๋ยวจะลงทอดเลยนะคะเพื่อนนะคะ มันอาจจะไม่พอดีกับกระทะนะคะปลากระพงพอลล่าไม่อยากตัดมันนะเพื่อนนะคะจะทาแป้งเรียบร้อย เดี๋ยวก็ลงทอดเลยค่ะ พอลล่าจะทอดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนนะคะ หางงอนิดนึงกับเพื่อนเพราะกระทะมันเล็กเนาะมันก็ไม่เล็กแล้วค่ะใบใหญ่ที่สุดแล้วค่ะเพื่อนนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้ปลาก็สุกทั้งสองด้านนะคะไปเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ happy อีกแล้วค่ะนะคะ happy to eat fish นะคะปลาทอดปลากระพงทอดนะคะปลากระพงทอด สไตล์พอล่าปลากระพงทาแป้งทอดค่ะเพื่อน เพื่อนก็รู้อยู่แล้วพอล่าชอบทานปลาปลาทุกชนิดนะคะพอล่าจะชอบนะคะยิ่งผักนึ่งนะคะวันนี้ก็ผักนึ่งนะคะ นี่ก็มีบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ cauliflower นะผักกาด ดอกผักกาดใช่ไหมแล้วก็มี capsicum ฟักทองนะคะนึ่งเข้ากันใช่ไหมสีสันน่าทานมาก สีสันน่าทานนะคะ เอาออกจากซิงค์แบบนี้เลยค่ะไม่ต้องเอาออกจากใส่จาน <laughs> นะคะ ก็มีน้ำจิ้มแจ่วค่ะน้ำจิ้มแจ่วพริกสดมะเขือเทศน้ำปลานะเพื่อนนะคะ ก็เมนูเพื่อสุขภาพอีกแล้วนะคะ พอล่าก็ชอบนี่นะคะ ทอดปลาเป็นตัววันนี้นะคะ มามามาทานด้วยกันเพื่อนมาทานด้วยกันค่ะนะคะ เยอะมากเป็นตัวจะหมดหรือเปล่าเนาะแต่พ่อคล่าชอบแต่หัว <laughs> กับท้องกับพุงนะคะ กินหมดทั้งตัวเลยค่ะนะก็คงไม่หมดวันนี้ก็มีผลไม้นะคะ ผลไม้มีแตงโมค่ะสตรอเบอรี่แล้วก็ grape นะคะมีองุ่นนะคะนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับนี่ค่ะนะคะ มามามาทานด้วยกันค่ะ กับมื้อกับมื้ออาหารสบายๆสไตล์พอลล่านะคะ อร่อยทุกมื้อค่ะนะคะ ก็พักนี้ก็จะมีข้าวเหนียว ทุกทุกอาทิตย์เลยนะคะ <laughs> ก็สลับกันไปนะเพื่อนเนาะ กินง่ายกินยากกินเยอะกินน้อย <laughs> แล้วแต่สะดวกเวลาที่จะทำขอจิ้มเจียวก่อนนะคะ ข้าวติดมืออยู่แล้วเพื่อน <laughs> พอหยุมก็ติดมือนะคะ หยุมก็ติดมือ ทาน้ำมันก็ไม่อยู่เพื่อนเป็นอะไรบอกหน่อย <laughs> นะคะ ปลาทาแป้งกรอบมากเพื่อนเห็นไหม ฟักทองนึ่งค่ะ ขอเอาส่วนพุงก่อนนะคะ <laughs> ของอร่อยอยู่ตรงพุง <laughs> กรอบมากเลยอร่อย กินอย่างเดียวนะเพื่อน <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรนะ คุยก็ ติดคอ <laughs> กินอย่างเดียวค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดนะเพื่อนพระจะกินข้าวมื้อเดียว กินประมาณบ่ายๆนะเช้าก็กินขนมปังกาแฟนะคะบ่ายๆก็กินแบบนี้ค่ะนะช่วงบ่ายๆเย็นก็ไม่กินแล้วค่ะนะหิวก็ผลไม้นะคะ วันหยุดง่ายๆเพื่อว่านะ ดูเหมือนกินเยอะใช่ไหมคะแต่กินครั้งเดียวนะคะเพื่อน แต่ถ้าไปทำงานอ่ะกินบ่อยพักนะทุกสองชั่วโมงพักทุกสองชั่วโมงก็กินนะคะ <laughs> มีของกินเล่นจุกจุกจิกจิกตลอดแต่ถ้าอยู่บ้านไม่ค่อยกินจุกจุกจิกจิก <laughs> พักทุกสองชั่วโมงนะคะทำงานที่นี่ คำใหญ่ๆเลยค่ะ เราก็จะแกะปลากินแต่ก้าง เนื้อคงกินไม่หมดนะนะแยกออกก่อน ปลาชอบกินก้างมันอร่อยมันมันปลากระพงนี่มันอร่อยดีนะเพื่อนนะปลาชอบ ทำอะไรก็อร่อยปลากระพง มันจะมีปลากระพงสองอย่างนะเพื่อนปลากระพงน้ำจืดที่น้ำก่อยน้ำที่ ปลากระพงทะเล นะคะ ปลาแกะเนื้อมันออกก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อบ้านเขาอยากด้วยเขาจะได้กินไม่มีก้างถ้าเขาอยากนะคะไม่อยากไม่เป็นไร <laughs> เขามีกับข้าวอยู่แล้ว ข้าวเนี่ยหุงใส่หม้อหุงข้าวนะเพื่อน นุ่มทั้งวันเลยค่ะ ไม่ไม่แข็งด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ หุงครั้งละสองกระป๋องกินได้สามวัน <laughs> ทาแป้งก่อน ทาแป้งมัน เขาจะกรอบและไม่มีกลิ่นคาว น้ำก็เย็นเย็น อร่อยปีล่า <laughs> ข้าวเหนียวหมด ปลาเหลือแต่หัวค่ะเพื่อน วันนี้เก่งนะคะ กินได้เยอะ <laughs> แต่ผัก <laughs> นะคะหนักข้าวเหนียวกับปลาผักไม่เท่าไหร่นะคะเพื่อน อิ่มหนำสำราญค่ะนะอร่อยมากเพื่อน เนี่ยสไตล์พอล่านะเพื่อนนะทำบ่อยๆเห็นบ่อยๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะพอล่าก็กินแบบเนี้ยก็ไม่ได้ก็อาทิตย์นะอาทิตย์หรือเดือนละครั้งปลาสองครั้ง ทุกอาทิตย์อะค่ะทุกอาทิตย์นะผ้า อาจจะไม่ได้ลงคลิปอ่าวันต่อวันประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ ก็นี่เลยค่ะนะต่อไปก็ นะฮะ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้หน้าสดค่ะ อากาศร้อนนะคะ ไม่ทาแป้งค่ะวันนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ <laughs> กินอะไรก่อน โอ้ยอิ่มมากเลยเพื่อนเอ้ย อิ่มหนำสำราญ องุ่นก็กรอบกรอบ สตรอเบอรี่กับลูกสิ ลูกเบลอเบล่าคงกินได้หมดลูกนี้เอาลูกเล็กดีกว่า อิ่มเพื่อน อืม หอมหวานฉ่ำมากฉ่ำมากเลย แตงโมคงกินชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยเพื่อนอิ่มมากเลย อืม อร่อยค่ะ กินองุ่นแล้วองุ่นก็ไม่ได้เปรี้ยวหวานนิดนึง สตรอเบอรี่หวานอมเปรี้ยวมากินแตงโมตัดเข้ากันเข้ากัน <laughs> อร่อย อาหารมื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญมื้อเดียวรวดนะคะ คงแตะอะไรอีกไม่ได้แล้ววันนี้ทั้งวัน <laughs> อิ่มมากมื้อเดียวนะคะ แล้วปลากระพงทาแป้งทอดเนาะ ข้าวเหนียว ผักนึ่งจิ้มแจ่วผลไม้รวมนะคะ น้ำเย็นๆ กับพอล่าวันนี้ก็มีความสุขในการกินนะคะ นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามพอล่าเนาะคะ จะได้มีอะไรให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะเดิมๆเพื่อนต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย